แปลงคะน้าของเรานะคะ เราปลูกไว้ก็ มันก็น่าจะพอเก็บผลผลิตได้แล้วแหละ แต่เขาบอกว่าคะน้านี่เป็นพืชที่มีอายุอยู่ได้นานถึงสองปีนะคะ ก็เลย เอาไว้สักอีกสักสองสัปดาห์ค่อยเก็บแล้วกันนะคะ ไม่ได้หวังที่จะเอาเมล็ดพันธุ์ไว้นะคะ เพราะว่าคะน้านี่ซองหนึ่งนี่ก็ถ้าเราหว่านไว้มันก็จะปลูกได้เยอะมากนะคะ ที่หว่านไว้หลายๆถุงนี่ก็เยอะแต่ปลูกไม่ทันนะคะ ด้วยแรงของเรานะคะ เอาตามกำลังเราดีกว่า เพราะว่าเราทำคนเดียว คือคือเราก็ทำตามแบบ แรงของเรา แล้วก็ตอนเย็นก็จะมีคนมาช่วยทำบ้างนะคะ ผู้ปกครองก็จะไปช่วยทำบ้างนะคะ คราวนี้ก็เขาก็ทำแปลงผักไว้ให้เรา แล้วก็ค่อยๆทำไปนิดๆหน่อยๆนะคะ อันนี้เราใส่มูลโคนะคะ ใส่เข้าไป มูลโคใส่เข้าไปมันก็จะมีหญ้าขึ้นมา ตรงไหนที่เป็นต้นเล็กๆนี่คือเราเอามาแซมใหม่นะคะอ๋อมันก็จะมีบางต้นที่ ที่เหี่ยวไปเหี่ยวไปนี้ บางครั้งก็จะเป็นรากเปื่อยนะคะ รากเปื่อยก็ยังไม่รู้แต่ว่ามัน มันเป็นเพราะเราใส่ปุ๋ย เคมีแล้วก็น้ำไม่ถึงหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นเพราะด้วง เพราะว่าในดินที่เราปลูกนี้ตัวด้วงตัวหนอนในในดินก็เยอะอยู่นะ ก็ก็เยอะบางครั้งก็จะมีแมลงที่เรายังไม่รู้จักนี้มาเจาะนะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมส่วนใหญ่แล้วสวยค่ะ ผักผักคะน้าสวยสวยมาก แล้วก็ไม่ได้ฉีดสารเคมี แล้วก็ เวลาเอาไปรับประทานเนี่ย เราจะรู้ได้เลยว่าคะน้าที่เราซื้อมาจากตลาดกับคะน้าที่เราปลูกเนี่ยรสชาติต่างกัน แล้วก็มี ท่าน หลายๆท่านที่มาขอซื้อนะคะ ขอซื้อกับเราก็เราก็ขายไปไม่ได้ขายราคาแพงนะคะ ขายราคาถูกๆนะคะ สิบบาท ยี่สิบบาทนะคะ เพื่อเป็น งบประมาณในการซื้อเมล็ดพันธุ์ของเราต่อนะคะ ก็ท่านก็จะบอกว่าเออกลิ่นมันไม่ฉุนเหมือนซื้อที่ตลาด เพราะที่บอกว่ากลิ่นฉุนเนี่ยอาจจะเป็นกลิ่นอย่างอื่น แล้วก็เราก็เป็นคนที่ชอบทานคะน้าจริงด้วยนะคะ ก็เลย อ่ามันก็อย่างที่ท่านว่าจริงๆ ตัวนี้เป็นอายุเท่ากันนะคะ แต่ว่าเอามาลงบ่อไม่ไม่ทันกันนะคะ ตามแรงตามแรงจริงๆนะคะ ก็ เร่งปุ๋ย เร่งปุ๋ยนะคะ แต่ว่าน้ำยังยังยังขาดอยู่นะคะ ทีนี้ มีทั้งหมดหกแปลงที่เราปลูกไว้ แต่ว่า แปลงสุดท้ายนี้น่าจะเป็นพวก อะไรแมงลักนะคะ ยังไม่ได้ลงนะคะ เก็บไว้ใส่ถอนไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่ได้เอามาปลูกนะคะ คิดว่ายังคงไม่เน่าแล้วค่ะ คงจะปลูกได้อยู่นะคะ ตรงนี้อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะสวยแล้วล่ะค่ะ เร่งน้ำสักนิดนึงนะคะ แต่บางแปลงก็สามารถเก็บได้แล้วค่ะ มีวัชพืชขึ้นด้วย แล้วก็ไม่ซีเรียสอะไรนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำเป็นกิจลักษณะที่จะไปขายในท้องตลาดขนาดนั้นนะคะ ปลูกไว้ทานเองนะคะ แล้วก็ขายบ้างนิดหน่อยนะคะ ขายบ้างนิดหน่อยนะคะ ตามแรงของเราค่ะ